ทุกคนเห็นแพ็คที่มาใหม่ล่าสุดให้เปิดไหมครับผมแพ็คเมสซี่อ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเมสซี่เป็นพระเอกเป็นตัวที่เก่งที่สุดแบบน่าจะตามล่ามากที่สุดในแพ็คนี้ที่มาใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ผมอยากจะบอกว่าผิดผิดมากๆ ไม่ใช่เมสซี่ที่เก่งที่สุดนะคุณผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นมาบอกตรงว่าโยนครับต่างหากที่โกงที่สุดนะคุณผู้ชมเล่นมันไม่โคตรเวอร์โคตรโกงและโคตรคมด้วยนะครับผมสุดท้ายกันอัพ genius ที่คิดมาให้แล้วแม่งเวอร์จะจัดคมจะจัดที่ผมไปเล่นมาแม่งเมสซี่แบบไม่ได้ซีนอ่ะเมื่อโยนครับมาอยู่ในทีมผมแล้วมีเมสซี่ด้วยใช่ไหมเมสซี่แทบจะแบบไม่มีซีนอ่ะโยนครับไม่โคตรเฉิดใครที่สุ่มได้เนี่ยผมดีใจด้วยนะครับผมใครที่ได้โยนครับนะฮะแล้วบอกตัวว่าสูตรสไตล์การอัพ คิดมาให้แล้วอย่างดีคุณผู้ชมดูดิผมเสริมจัดเกี่ยวกับการจบสกอร์คุณผู้ชมแล้วลูกกวยผมก็เสริมมาเหมือนกันนะซิกแซกก็เสริมมาเหมือนกัน kicking power ก็เสริมนะคุณผู้ชมแต่ลูกจ้ำลูกหัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ก็เลยอัพมาแค่สามนะฮะสิบเอ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า สามนะครับผมสูตรสไตล์การอัพนะฮะสิบเอ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า สามนะคุณผู้ชมคิสมาให้แล้วอย่างดีนะแล้วที่ boost เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชมนอกจาก striker striker อีกแล้วนะครับผมเป็นที่ boost แบบขวัญใจมหาชนของแนวรุกกองหน้าเพชรฆาตที่แบบพร้อมจะจบสกอร์ตันหนึ่งร้อยเก้านะครับผมถ้าใส่ที่ boost นะคุณผู้ชมบอกตรงว่าโกงมากโกงกว่าเมสซี่เยอะที่ผมสัมผัสมาเล่นมาจริงๆนะคุณผู้ชมแม่งสุดจัดสองเท้าได้ด้วยถนัดจริงๆถนัดขวานะครับแต่อยากจะบอกว่า สองเท้าแม่ง very high อ่ะคิดเอาซ้ายก็ได้ขวาก็ดีอ่ะคุณผู้ชมแล้วมาในร่างแบบยี่สิบหกปีสุดจัดร่างนี้นะครับเป็นร่างที่แบบกำลังแบบวัยรุ่นแบบบวกกับความเก่าเกมนะคุณผู้ชมร่างนี้นะครับสูงแม่งตั้งร้อยแปดสิบมีส่วนสูงที่ดีด้วยแล้วก็แบบ พลิกซ้ายไปซ้ายพลิกขวาไปขวาด้วยสุดสไตล์การอัพนี้นะครับไม่เชื่อก็ดูดิ สีเขียวเข้มแม่งบานจัดแต่เรามาดูแบบสไตล์การเล่นก่อนคุณผู้ชมเป็น Deep Lying Forward สไตล์นี้ล้อหลอกนะครับ เอส เอส ชอบมากที่สุดหลายคนก็น่าจะเอาสไตล์นี้ไปเล่น เอส เอส หน้าต่ำนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันตอบโจทย์แบบเข้าขามากที่สุดนะครับแล้วโยนครับเนี่ยแนวรุกเล่นได้หมดเลยว่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกองกลางกองกลางตัวรุก เอส เอส หน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาเป็นแบบนักเตะสารพัดประโยชน์อ่ะคุณผู้ชมแต่ผมแนะนำ เอส เอส นี่แหละแม่งโกงจัดแล้วเรามาดูค่าพลังไส้ในกันดีกว่าคุณผู้ชมผมอัพลูกกลวยมาเยอะจัดหลายคนอาจจะอัพแล้วใช่ไหมแต่ลูกกลวยเนี่ยน้องอัพขนาดนี้หรือเปล่าดูด้วยครับผมอัพแบบลูกกลวยแบบสีเขียวแค่แม่งบานจัดเกมลูกเก้าสี่ครับคงบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสามสุดไม่ล่ะครับผมบอกตรงว่าการควบคุมบอลเนี่ยเล่นง่ายไปกับบอลได้ดีแน่คุณผู้ชมตั้งเก้าสิบเจ็ดสีเขียวเข้มอ่ะแล้วการส่งเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะคุณผู้ชมส่งยังกลายเป็นแปดสิบสีเขียวนะครับแต่ส่งแบบส่งยาวการแทงเนี่ยเจ็ดสิบแปดก็ถือว่าแบบ ไม่ได้แย่ไม่ได้เป็นสีแดงอ่ะคุณผู้ชมแต่เขามี skill การส่งอย่างอันนี้ไง อะไรวะ pheno pheno pass นะครับผมเขาก็ยังมี skill การส่งที่ตัวเกมแม่งให้มาด้วยนะครับ แต่เรามาดูการจบสกอร์กันดีกว่าคุณผู้ชมการส่งแบบช่างแม่งเถอะดูการจบสกอร์สุดไม่ล่ะเก้าสิบเจ็ด สีเขียวเข้ม ผมอัพเกี่ยวกับลูกยิงแม่งมาเป็น สิบเอ็ดนะคุณผู้ชมการจบสกอร์มันต้องคมแค่นั้นแหละเกือบตันร้อยนะลูก curve ก็ เก้าสิบเอ็ด สีเขียวเข้ม ปั่นก็ได้ ยิงก็ดียิงธรรมดาก็ดีแล้วหลอดม่วงก็ดีด้วยคุณผู้ชมดู kicking power เก้าสิบ สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะโอ้โห ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี คุณผู้ชมแล้ว kicking power แม่งก็มีอีกแล้วดู speed speed กับ speed ต้นก็ไวด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เก้าสิบแปด สีเขียวเข้ม การออกตัวแม่งสุดเกินสำหรับโยนครับร่างใหม่นะครับร่างเก่าแม่งก็โกงแล้วแม่งแต่ร่างใหม่แม่ง speed แม่งโกงจัดถือว่าเป็นสีเขียวเข้มที่แบบ ครบเครื่องอ่ะเป็น เอส เอส ที่ครบเครื่องไม่ใช่ เอส เอส หรอกแนวรุกอ่ะ เอ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้กองหน้าก็เล่นได้ปีกซ้ายปีกขวาก็เล่นได้คือเป็นแนวรุกที่แบบครบเครื่องมากๆเลยนะครับเนี่ยลูกจัมแปดสิบสองก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับเราดูความแข็งแกร่งก็ไม่ได้แย่แปดสิบเอ็ดดูดิแทบจะไม่มีข้อเสียเลยคุณผู้ชมสีแดงมันมีอะไรบ้างอ่ะ ไม่มีเลยนะครับผมก็มีแค่สีส้มก็คือการส่งนะนอกนั้นก็เป็นสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่ะคุณผู้ชมมันปานกลางนะแทบจะไม่มีข้อเสียเลยก็ได้นะครับผมแล้วยังมี balance ที่ดีคุณผู้ชมเก้าสิบสอง สุดมากๆตัวแบบไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะสูงตั้งร้อยแปดสิบแบบแต่ balance แบบพลิกซ้ายไปซ้ายพลิกขวาไปขวาคุณผู้ชม stamina เนี่ยก็ถือว่าแบบอึดนะครับแต่ไม่ถึงกับอึดมากนะคุณผู้ชมก็ถือว่าดีแต่ไม่ดีมากไงถ้าตั้ง tactic coach ยังไงก็ลงเต็มเกมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดู skill ที่ตัวเกมให้มาดีกว่าแม่งตัวเกมแบบให้ skill มาดีมากๆอย่าง pheno pheno pass เดี๋ยวคุณผู้ชม momentum dribbling break cycle touch behind turn ก็มีนะครับผม long range curler first time shot one touch pass โอ้โห outside curler แต่เสียดายแม่ง ไม่มี double touch ลูกรัก genius ว่ะคุณผู้ชมผมแนะนำให้ใส่นะครับ double touch ผมใส่มาแล้วด้วย นี่เดี๋ยวปิดจอเลยผมใส่ skill โยนครับมาแบบจัดเต็มจัดมาแบบใส่สุดเลยอ่ะคุณผู้ชมเพื่อจะเอามาเป็นชุดหลักนะครับผมเพราะว่ามันโกงมากๆนะดู skill ที่ผมใส่มาเป็น long range shooting through passing double touch fighting spirit และ dipping shot นะคุณผู้ชมผมเสริมจัดเพราะว่าจะเอามาเป็นชุดหลักนั่นเองนะครับผมยังไงก็จับตารอดูเลยว่ามันจะโกงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าแล้วสุดสไตล์การอัพ genius เนี่ยจะของจริงขนาดไหนสำหรับโยนครับร่างใหม่ล่าสุดนะแล้วเราไปดูกันได้เกม เจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ที่สุดในไทย ต้องการอะไรมีครบหมด อยากคุ้มค่าต้องเจนันเกมมิ่ง มาแล้วครับผม
De los dos equipos como para los amantes del fútbol.
เกมนี้เราได้เป็นเจ้าบ้าน ว่ะคุณผู้ชมจับตา
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos noventa minutos de pura emoción.
ดูโยน ครับผมไว้ดีๆนะครับว่าสุด สไตล์การอัพของเราเนี่ยจะสุดขนาดไหนนะฮะ
Un gran
โอ้โหแม่งแต่จะเกม ลูกเปิดแม่งส่งแรงกันไปอีก
nos deleitarán hoy con su fútbol.
ปาด โอ้โหปาดไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม
Va a comenzar el partido.
โยนครับอ้าวอ้าว ปาดครั้งแรกครับผมเป็นยังไง โอกาสการยิงครั้งแรกซัดเป็นประตูเลยนะครับเนี่ยบอกตรงว่าสุดสไตล์การอัพผมเน้นกับเกี่ยวกับการยิงนะคุณผู้ชมโคตรเน้นน่ะ โอ้เน้นจัด
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
ลูกปั่นก็เน้นเหมือนกันนะครับผมเราอัพมาเยอะจัดอัพมาเป็นสิบ
Ese olfato, esa intuición,
เอ็ดป้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
el oportunismo,
นี่นะครับเวลาแบบหลุดเดี่ยวใกล้ๆโอกาสการ
son solo algunas de sus tantas virtudes.
เข้าแบบสูงจัดอะแค่นั้นแหละ
Un comienzo
ไม่พลาดนะเกมนี้ เผลอๆอาจจะแฮตท
fantástico de la mano de un jugador
ริกให้ดูก็ได้นะ
justamente fantástico.
เฮ้ย โอ้โห เกือบมาว่ะถือว่าเราได้ขึ้นนำไวจัดนะคุณผู้ชมโยนครับตะกี้แม่งไม่พลาดอยู่แล้วครับผมยืนหน้าต่ำส่วนมากไม่ค่อยได้ยิงไกลหรอกครับมันจะแบบจะเติมสอดเข้าไปอ่ะคุณผู้ชม
Abre el juego por la izquierda. Lam estaba atento para cortar.
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโยนครับไม่ค่อยพลาดนะถ้ายิงระยะแบบเผาขนแบบ
Vuelve a empezar.
นี้
Estaba difícil pasar por ahí.
บอทก็ ไม่น่าจะเอ๋อนะ
Por si alguno recién se suma, les recordamos que en el arranque nomás del partido
ครับบอก ตรงว่าผมไปทดลองเล่นมาแล้วบอทไม่เอ๋อนะคุณผู้ชมหาช่องแบบได้ฉลาดมาก
tuvimos la primera emoción de la jornada.
โอ้โหชิบหายแล้วคาร์ลอสช้าว่ะ
Esto continúa uno a cero.
เมสซี่มาดิ มาดิเมสซี่มาดิโอ้โหแม่งไวกว่าคาร์ลอสครับผมเม
Ah, tremendo lo que hizo.
สซี่ฝั่งตรงข้าม
Messi hace una corrida bárbara por la derecha.
สุดจัดโอ้โหแล้วจะเปิด
Cuidado con esto.
หลอดม่วงเมส
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
ซี่มันถนัดซ้ายพวกอย่าทำแบบนี้นะคุณผู้ชมนักเตะเขาถนัดซ้ายแต่เอาไปเปิดขวาเนี่ยไม่แนะนำนะฮะเล่นนักเตะให้ฉลาดด้วยนะคุณผู้ชมนักเตะถนัดเท้าไหนเราต้องรู้นะครับนักเตะที่เราใช้เป็นตัวจริงอะไรประมาณเนี้ยถ้าสมมติเข้าเท้าซ้ายก็แบบให้ปั่นซ้ายถ้าขวาก็แบบให้เปิดขวานะครับอันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ สำหรับมือใหม่นะหกสู้ได้ไหม โอเค
Despeja el arquero.
วิโหแม่งหลอกโยนครับกูซะด้วย
Rubén Díaz. Le va a dar de ahí.
ยิงไกลเหรอพวกมึงไม่ดูประตูกูเลยวะโอ้โห ก่อนจะยิงไกลเนี่ยดูชื่อผู้รักษาประตูผม
Desorden que hay en la defensa. El arquero no la pasó nada bien con ese remate.
ด้วย ประตูนอหนึ่งสำหรับผมแล้วนะครับปีเจอร์สไปเคิลนะฮะ กูดิด turn โอ้โห turn ตรงนี้โยนครับอยู่ไหน
Johan Cruyff.
ดับ ดับสัตว์หลอดม่วงครั้งที่สองก็นับสองไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ คมไหมล่ะครับผม โหไหวไหมเนี่ยฝ่ายตรงข้ามพวกนายไหวหรือเปล่า เค เอส ฮัลโหล
Imposible para
เฮ้ยคมจริงว่ะคุณผู้ชมสู่สไตล์การอัพนี้แม่งของจริง ตีนหนักด้วยนะครับผม kicking power ก็เก้าสิบสีเขียวเข้มพอดีเป๊ะเลยนะฮะหลอดม่วงก็ได้กดปั่นก็ดีอ่ะแค่นั้นแหละโยนครับผมอ่ะ
Para sacarse el sombrero.
ยิงได้ทุก ระยะนะฮะ
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
แล้วบอกตัวว่า ผมใส่ skill แบบจัดเต็มจัดอ่ะ skill การยิงอ่ะเฮ้ย
No lo podían parar. Impresionante.
เฮ้ยโอเค แล้วได้สวน
Tailandia amplía la ventaja dos a cero, amigos del fútbol.
จะยัดสวนได้ไหม ให้กูดิดไปครับผม โอ้โห ไม่ได้วะ
Están pasando un gran momento.
ฝ่ายตรงข้ามช่วยแบบสองหนึ่งได้
Con una ventaja de dos goles no tienen por qué volverse locos para buscar otro.
ป่ะพวก อยากให้เกมมันแบบเดือดๆ อ่ะ อ้าวขอบคุณมากครับผม โดนครับโอ้ โหไม่ถึงว่ะ
Intercepta y se queda con la pelota.
อันนี้โดน ครับโดนประกบเลยนะครับเนี่ย
Intuyó el envío y se la jugó.
Figo.
เดี๋ยวฟิโก้ยังไงจะเปิดไหม โอ้โห
Se reanuda el juego desde el lateral.
นักเตะไม่ เข้าใจการเฉยเอ้าแล้วผมลั่นลั่นแต่ได้ดี เฉยโอ้โหแล้วดูครับปาดดูการปาดดอกนี้โอ้โหได้เปรียบจัด
La filtra la carrera. Está habilitado.
ปั้นโอ้ ยิงสอง assist หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมดูปาด โอ้โหจ่ายบอลแบบ
Estamos empachados de goles.
killer pass จัดๆนะ คุณผู้ชม
Ahora están jugando un fútbol enorme.
สุดจัดนะผมบอกตัวว่าโยนครับร่างนี้ดีกว่าทุกร่างนะแล้วก็ดีกว่าเปเล่ด้วยที่ผม สัมผัสได้
Jugó al límite, pero estaba habilitado cuando salió el pase.
นะ โอ้มันแบบค่าพลังมันใกล้เคียงกับเปเล่นะครับแต่ผมรู้สึก ว่ามันดีกว่าเป
El partido está tres a cero ahora.
เล่ด้วยนะครับผมโยนครับสำหรับ เอส เอส นะฮะ เป็นชุดหลักผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
Messi.
นะบอกตัว ว่าโยนครับร่างใหม่แบบเนี้ย
Messi busca atacar por el lateral.
ก็ดูเอาแล้วกันว่ามันเก่งขนาดไหนอ่ะคุณ ผู้ชม
Tailandia se está llevando un buen triunfo parcial al descanso.
มันสุดเกิน แล้วซัดหลอดม่วงโอ้โหแม่งปีเตอร์ชไมเคิลผมก็ปัด ได้ว่ะบอกแล้วว่าเป็น
Enorme salvada del arquero.
ประตูเนอหนึ่งนะ
¿Por qué no intentan ordenarse un poco?
ครับสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลผมนะคุณผู้ชม
Allí se van preparando para su segundo córner.
ชอบ มากๆนะลงเป็นพันเกมแล้วเนี่ย สุดจัด คนอื่นอาจจะเป็นใครไปไม่รู้แต่สำหรับผมปีเตอร์ชไมเคิลแล้วปัดได้อีกแล้วจังหวะนี้ที่สวน โอ้โหดูนะ ครับปัด
Johan Cruyff. La abre al sector izquierdo, buen pase.
โอ้โห น้ำหนักมีฟอรันดับโชว์โอ้โหดับแต่โดนโดนชนแต่ยังได้อยู่ ครับ fake shot ดับทีหนึ่งซัดก็
Johan Cruyff.
เวอร์จัดคุณผู้ชมหลบสองแล้วซัดกดแฮตทริก ในนาทีที่สี่สิบห้าครึ่งแรกโยนข้ามผมซัดแฮตทริกไปแล้วอ่ะ
Para que usted esté conmigo.
คิดเอาแล้วกันว่ามันโกงขนาดไหนคุณผู้ชมแล้วสีลูกนี้โยนข้ามผมมีส่วนร่วมหมด เลย
Su mejor momento, jugando su mejor fútbol.
อุ้ย เวอร์ มากคุณผู้ชม
Tres goles en otra impresionante actuación.
โอ้โหแล้วดอกที่สามการยิงคือเวอร์จัด
Qué bien culminó esta jugada.
fake shot แล้วดับหลบ อีกหนึ่งแล้วซัดหลอดม่วงเข้าเลย
A pura clase, con mucho potrero y una gran definición.
โอ้สุดเกินว่ะ จบครึ่ง แรกไปสี่
Cuando ve el reloj y marca que se ha terminado la primera mitad,
ศูนย์ อ่ะคุณผู้ชมโยน ครับทำไมมันโกงขนาดนี้ว่าไม่คมจัด
final del primero.
เรามาต่อใน
Puedan mantener esa intensidad durante todo el segundo tiempo.
ครึ่งที่สอง นะครับผมต้องรอดูว่าโยน ครับผมจะยิงให้คุณผู้ชมได้เห็นได้อีกหรือเปล่านะ
Pero por ahora están haciendo un partido no ple.
ยิงสามครั้งแม่งเข้าทั้งสามครั้งเลยอ่ะคุณผู้ชม
Tailandia prácticamente líquido el partido en los primeros cuarenta y cinco minutos.
เกินไป
¿Cómo se sale a jugar ahora el segundo tiempo con este resultado en contra?
แม่งคมเกิน ว่ะยิงได้ทุกระยะจริงๆว่ะตะกี้หลอดม่วงซะด้วยนะโคตรสวยอุ้ย
Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda parte.
ปาด โหวัดความไว ปะล่ะ มาดิ fake shot แล้วซัดอีกทีโอ้โหแม่งติด match up ว่ะดอกนี้ จับตาดูเมสซี่เปิดมุมซะด้วยแล้วเปิดเข้าไปคอกไปโอ้โห
Cabezazo.
กูดิด
¡Qué buena tajada, estupenda!
เสียดายเลยครับผมเกือบ ห้าศูนย์อ่ะเกือบจะถล่มอ่ะ
Se desmarcó bien,
แล้วฝ่ายตรงข้ามมันไม่ยอมแพ้มันปรับเกมบุกมาหนึ่งขีดว่ะคุณผู้ชม
encontró la posición, pero simplemente no pudo definir.
โอ้ถือว่ามันเลือดนักสู้อยู่นะครับเนี่ย โทษทีพอดีทีมเรามีกองหน้าที่จบสกอร์คมอ่ะพวกสกอร์มันก็เลยแบบสุดจัดปาดไปดอก
Messi.
นี้ฟอรัน
La pelota, qué bien lo vio.
โอ้โหฟอรันแม่งหอบแดกแล้วว่ะ
Atenta la defensa para cortar ese pase al hueco.
ผมว่าต้องแก้เกมนะครับกองหน้าเราหอบแดกง่ายเกินไปนะคุณผู้ชมแล้วเมสซี่ฝั่งตรงข้าม
Sí pasaba.
มาดิเมสซี่
La juega hacia adelante.
วิปาดมาสวยแล้วทำไรด็อกบาร์มาบ้าเคลียร์ไปก่อนครับ ผม
Durán va despejando el balón.
เอาชัวร์นะฮะวิโซเลสผมก็ หอบแดกแล้วว่ะ
Presionan y ya la ganan de nuevo.
วิ
No, muy flojo el pase.
ปาดไปฟอรันแซงไหม โอ้โหแม่งไม่แซง
¡Apa! Justito se iba para el gol. Gran intercepción.
นะครับผมอยู่ไหนพวก
Zanetti.
สวยเอ้า
Vieira recupera la pelota.
ปาด ให้โยนครับ
Johan Cruyff.
โอ้โหคุณผู้ชมผมกดเผลอกด speed แบบนานเกินนะครับตะกี้ เสียดายจัด
Messi quiere el balón.
มาดิเมสซี่เมสซี่โอ้โหแม่งคล่องจัด <laughs> เมสซี่ไปตรงข้ามจะเอาแล้วส่งติดแบบนี้ แล้วครับผมวิ่งวิ่งไปแล้วคุณผู้ชมดูบอดหาช่องแม่งไม่เอ๋อแล้ววิ่งแซง
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เอา แม่งดีอาร์ตแม่งเข้าเหลี่ยมมันพอดีนะคุณผู้ชมเห็นปะ
Tienen todas las intenciones de bajarle el martillo al partido.
บอดไม่เอ๋อนะครับวิ่งหาช่องได้ดีมากนะฮะ
Con mucha lógica.
อยากบิดให้คุณผู้ชมได้ดูว่ะ เมสซี่บิดได้ปะพวก
La pasa de nuevo al medio.
เมส ซี่จัดไป ดับฟันโค้ง เฮ้ยบิดผมรู้สึกว่ามันไม่โกงแล้วนะคุณผู้ชมผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะฮะ แม่งไม่ใกล้ไม่เคียงเลยโยนครับผมใกล้เคียงกว่าเยอะ
Abre el juego y lateraliza el ataque.
ฝั่งตรงข้ามยังไงจะเปิดไหมพวกจะเปิด ไหมพวก
Precioso amague, genial. Centro al medio.
หกสู้ โอ้โห
Qué lástima, era buena.
ด็อกบาร์ไหนไม่โขงว่าอยากให้ฝ่ายตรงข้ามแบบตีตื้นมาหนึ่งลูกเนี่ยมันจะได้มันนะฮะขอแก้เกมก่อนนะคุณผู้ชมรู้สึกว่ากองหน้าหอบแดกหมดแล้วนะครับดูแนวรุกผมหอบแดกหมดยกเว้นโยนครับอ่ะเพราะว่าผมตั้งแท็กติกโค้ชไม่ให้เขาลงนะคุณผู้ชม
Con menos potencia, quizás llegaba alguien.
หอบแดกกันหมดเลยว่ะ เปลี่ยนแนวรุกแล้วกันงั้นเร่งสกอร์เพิ่มแนวรับช่างแม่งเอ้ย แนวรับผมก็หอบแดกเหมือนกันว่ะซิโก้มา โอ้ กดออกเกมเฉย หมุนแบบนี้ ออกเกมไม่ใช่ไหมพวก ดูดิครับโยนครับผมโหดขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะแถมให้คุณผู้ชมอีกเกมก็แล้วกันนะครับผม ดู ยูวินนะครับออกหนีกันเฉยเลย มาครับผมเรามาต่อ
Señoras, señores, amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes?
กันในเกมที่สองกันดี กว่าคุณผู้ชมโยนครับผมมัน โหดเกิน
Muchísimas gracias por estar nuevamente con nosotros.
ไปอะครับฝ่ายตรงข้ามแม่งหนีหดตด หายเฉยแล้วเกม
Después de tanto esperar, Paso nos regala semana tras semana.
นี้เราก็ได้เป็นเจ้าบ้านว่ะคุณผู้ชม
Es un privilegio poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente, creando un espectáculo aparte.
ขออนุญาตแบบโอ้แม่งจะเกม ลูกเปิดไม่ได้แล้วว่ะ ส่งผิดตัวนะครับเกมนี้แม่งส่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับบอกตรงนะ ตะกี้ผมจะเกมลูกเปิดซะหน่อยคุณผู้ ชม
Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos.
บอกตรงว่าค่อยๆเคาะไปนะครับผมเราไม่รีบนะครับมันเพิ่งต้นเกมนะ
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
ไม่มีโอกาส เจาะแล้วก็จะไม่เจาะนะไม่ฝืนนะ นะครับพลิกทางนี้โอ้โหแม่งพลิกง่ายนะครับบอกตรง ผมอัพลูกกลวยมาเยอะด้วยนะครับเกี่ยวกับโยนครับอ่ะ
Llega justo para interceptar.
โหแม่งจะตบให้โยนครับไม่ได้แล้วชิบหายแล้วครับโดนสวนประธานเป้
Sí, excelente anticipo.
Se lanzan con todo en la contra.
โหกองหน้าแม่งมันบุกเข้ามาเยอะจัดโอเคติดเราแล้วเข้าทางอีกแล้วใจเย็นๆครับผมเกือบโดนเอาแล้วฝั่งผมได้สวนบ้าง
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno,
โยนครับ ปาด ดูการ แทงบอลเป็นไง สุดจัด
al mismísimo señor fútbol,
อุ้ยมันจะโดนแซงตบให้โยนครับดิ
Lionel Messi.
เฟก เอา
Gol de Cruyff, gol de Cruyff, Johan Cruyff.
โอ้เสียดายคุณผู้ ชมผมกด fake shot ดอกตะกี้แล้วจะซัดหลอด
Gran esfuerzo físico para tapar el tiro.
Muy bien defendido, puro reflejo.
ม่วงต่อนะมันมี พื้นที่ผมบอกตรงว่าถ้า fake shot ดอกนี้ติดนะบอกตรงว่าได้หลอดม่วงต่อโอกาสการนับหนึ่งสูงมากเผลอๆนับหนึ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่แม่ง
Tiene jugadores muy altos
มันไม่ fake shot ให้ผมเฉยผม เสียดายจัด
que pueden sacar ventaja vía aérea.
โอ้ โอกาสนับหนึ่งเราอ่ะแล้วโยนครับเปิดมุมคอเข้าไปโอ้โหแม่งไม่ได้ว่ะ
¡Cabezazo!
โอ้แม่งบอกตรงว่าเสียดายมากดอกตะกี้แม่งตัวเกมไม่
Robertson.
fake ให้การเฉยอะพวกเอา
Fletcher.
บุกไม่ได้เองครับผมโยนครับ
Johan Cruyff.
ดับขอหลอดม่วงระยะนี้โอ้โห เข้าเลยคุณผู้ชมระยะนี้แม่งไกลมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ
¡Golazo de Cruyff!
คมไหมล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วดูมุมกล้องแม่งโคตรสวยท่าดีใจนี้
Excelsa definición. Conmigo, pero que viva el
สุดจัดมันเป็นอะไรที่คมมากๆนะคุณผู้ชมใช้โอกาสแบบไม่เปลืองเลยนะทุกคนเห็นผมรีวิวคลิปก่อนหน้านี้ปารีวิวเมสซี่อ่ะใช้โอกาสเปลืองมากเมสซี่บิดคัลเลอร์แต่โยน ครับร่างนี้
Engañó a todos con una serie de amagues y definió con mucha serenidad.
ไม่เปลืองแล้ว แล้วยิงระยะนี้แม่งไกล มาก
Excelente jugada individual.
ผมบอกตรงนะครับว่าแพ็คเนี่ยเมสซี่ ไม่ใช่พระเอกนะครับมันคือโยนครับนะคุณผู้
Volvemos con el marcador uno cero.
Son los dueños del partido,
ชมเป็น เป็นตัวที่โกงที่สุดสำหรับในแพ็คนี้
pero un simple gol puede modificar las cosas.
สำหรับ ผมแล้วนะฮะ เมสซี่ไม่ใช่พระเอกแน่นอน ร้อย เปอร์เซ็นต์ มันเป็นโยนครับต่างหาก
Johan Cruyff no consiguen llegar al área y pierden el balón.
ตั้งแต่ ที่ผมเล่นมา สัมผัสมานะครับแม่ง สุดเกิน
Esos ataques lentos y previsibles
ใครที่สุ่มได้โยน ครับผมดีใจ
lo único que hacen es favorecer a la defensa rival.
ด้วยนะ สุดจริง
Con ustedes, un jugador que marcó una era en el fútbol, un ídolo total.
แล้ว โอ้โหแม่งจะยกให้โยน ครับแม่งไม่ได้ว่ะ นับหนึ่งแล้วนะครับผมแม่งผลิต
Tailandia controla el juego y el marcador.
สกอร์แบบง่ายจัดอะคุณผู้ ชม
uno a cero el parcial.
เข้ากลาง โยนครับผมวิ่งหาช่องดิพวก
Gullit. Johan Cruyff.
เทิร์นปาด
Cuidado que puede el gol.
ปาดได้โยน ครับโอ้แม่งไปปาดให้ซัวเรสเฉย
Qué mal parados habían quedado, se salvaron de milagro.
โอ้เกือบ โดนนับสอง
Qué bien se anticipó para ganar esa pelota.
ว่ะคุณผู้ชมตรงนั้นไปเอ้าแล้ว ผมดักพอดีด้วย
Fue un pase muy pobre, es cierto, pero con qué velocidad pasó de defensa a ataque.
เย็น นะครับผม อยู่ไหน พลิกโอ้โหพลิกพลิกแล้วอุ้ยน่าจะกดดับก่อนว่ะ
Van Buyten marca muy firme y le roba el balón.
เสียดาย เดี๋ยวเราข้ามจะสวน โอ้โหเสร็จฟันไดดิปูนซีเมนต์
La juega profunda.
ไม่ไม่ได้กินฟันไดครับผม
Bien puesto ese balón. No tiene suerte con ese pase en profundidad.
Anunció demasiado el pase, le facilitó la tarea al defensor.
ขออนุญาตสวนได้ไหม โยนครับ ดับ เอาสไลด์แบบนี้เสา ได้แข่งงานอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมเสียดาย
Cortaron bien.
ฝ่ายตรงข้ามแม่งสไลด์ว่าวไปแล้วอ่ะตะเกียแต่โดนซ้อนว่ะ โอ้โหแม่งมาขุกขิกอะไรโอ้โหแล้วหลุดแล้วปูนซีเมนปูนซีเรียบร้อยครับผมหนึ่งเท่าอ่ะคุณผู้ชมแบบนี้แหละผมชอบ โอ้กล้องหลังผมผิดพลาดนะแล้วปูนซีเมนต์แม่งหลุดเลยว่ะคุณผู้ชมบอกตรงว่าเกมนี้น่าจะมันน่ะเอาว่ะหนึ่งประตูต่อหนึ่งว่ะคุณผู้ชมเกมนี้ผมว่าน่าจะเดือดนะครับผมเกมที่แล้วแม่งไม่
Apareció cuando el equipo más lo necesitaba.
ค่อยตึงเกมนี้แหละน่าจะตึงแล้วย้อนไป
Ahora todo vuelve a empezar. Su partido muy abierto, está para cualquiera.
โอ้โหแม่งจะกินแล้วเปิดเอาโยนครับเติม มันไม่วิ่งไม่สุดอ่ะ
Llegan al gol con una facilidad arrolladora de defensa-ataque.
โยนครับผม
Impresionante.
ว่างจัดโอ้แต่แต่ปาดไม่ดี
Es muy difícil atacar a este equipo
อ่ะเมสซี่
porque no admite margen de error.
ดูดิ
Ante la primera oportunidad
ส่งให้ไม่ดีเฉยแม่ง ช่องโล่งๆแล้ว
sale de contra con una velocidad
ชิบหายแล้วครับผมเผลอๆโดนโดนสองหนึ่ง
explosiva.
นะนี่
No te podés confiar ante un rival así.
ยังไง
Ahí va, oportunidad de gol.
โอ้โห แต่ยิงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ สิครับผม
El balón pasó muy cerca.
Con la pegada soberbia que tiene,
ให้แบ็กก่อน
podría haberlo hecho mucho mejor.
กูดิดเติมหน่อยได้ ไหมกูดิดวิ่งได้ไหมกูดิดกูดิดยกมือปาดเข้ากลางไปโยนครับส่งโอ้โหโล่งๆฟอรันดับ
Johan Cruyff.
ไอสัตว์ดับไม่ผ่าน
Fernando Torres.
รถน่าจะเป่าโอเคจบครึ่งแรกไปหนึ่ง หนึ่งว่ะคุณ
Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca
ผู้ชมเกม นี้แม่งตึงจัด
el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
ต้องจับตา รอดูครึ่งสองนะครับว่าโยนครับจะผลิตสกอร์ให้
Se ha terminado la primera parte.
เห็น ได้หรือเปล่าแล้วจะเป็นพระเอกเป็น เอ็ม วี พี ในเกมนี้ ได้หรือเปล่า
Fue un primer tiempo interesante, bastante.
นะมาว่าเรามาต่อในครึ่งที่สองนะคุณผู้ชมบอกตรงว่าเกมนี้
Señoras, señores, se pone en marcha la segunda parte.
รีวิวให้สองเกมแบบหนำใจหนอๆนะครับหลายคนก็ขอมาสองเกมเยอะจัด
Tailandia estuvo en un nivel muy alto durante el primer tiempo.
อุ๊ยไม่ออกซะด้วย
Tuvo la pelota, tuvo posibilidades.
อย่าบอกว่าจะโดนนำ
Gran oportunidad.
โอ้ ยยิงแบบ นี้ยิงนกตกปลาจัด
La pelota se va muy desviada.
โอ้โหกองหน้าผมก็หอบแดกแล้วว่ะคุณผู้ชมฟอร์รันผมว่าผมต้องแก้เกมแล้วว่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าโดนกระหน่ำบุกรัวๆเลยนะครับผม
Mbappé. Mbappé intentará mandarla larga desde la izquierda.
อ้าว พลาดเองนะพวก ปาด โยนครับ
Vieira.
เติมหน่อยเติมหน่อยโยนครับเติมหน่อย
Gullit.
โอ้ โหแต่เสียดายแม่งโดนประกบคุณผู้ชม
Se equivoca con el pase y lo interceptan.
แต่ตรงข้ามก็พลาดเหมือนกันว่ะ
Gullit. Buena chance para la contra.
โยนครับ โยนครับตบ
Johan Cruyff.
โห ฝั่งตรงข้ามแม่งชอบสไลด์
¿La aguantará?
ดับ ป่าได้โยนครับเฟก
Hacia el hueco.
ช็อต
Esta es clara. Puede pegarle.
โอ้ เสียดาย
Estaban totalmente entregados.
ฝั่งตรงข้ามจะสวน
De milagro se acaban de salvar.
มาดิประธานเป้
Fue crucial la intervención de este jugador.
ป่าดแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบกองหลังผม
Llegó a cubrir con lo último.
ขออนุญาตเล่นเกมไวนะคุณผู้ชม
Gullit.
โยนครับแม่งไม่วิ่งขึ้นวะ
Messi. Con ustedes, Gullit.
ครับผมเติม ดับ
Busca la jugada.
โอ้ยแม่งได้แค่ง้างว่ะ โอ้เสียดาย
Van Buyten.
คุณผู้ชมบอกตรงว่าถ้าได้ยิงเนี่ยโอกาสการเข้ามันสูงนะฮะแต่นี่แม่งได้แค่ง้างไงขอลองลูกหัวหน่อยเปิดได้โยนครับคอก
Gullit. Messi. Tremendo cabezazo. ¡Qué lindo!
ไรครับเนี่ยโยนครับขอแก้เกมก่อนนะครับผม โอ้โอกาสการง้างมันน้อยเฉยคุณผู้ชมแต่ถ้ามันยิงได้โอกาสการเข้ามันจะสูงจัดแต่นี่ลูกหัวแม่ง มองแบบบอดจัดมันหลับตาโขกหรือว่าไงวะ โอ้โหวิกองหลังแม่งฟิตว่ะ เปลี่ยนได้ไหม ครบแล้วเปลี่ยนประมาณนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมโยนครับพวกขออีกเม็ดได้ป่ะนายต้อง
Tailandia aprovecha que se para el partido y realiza la modificación.
เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมา ช่วยทีมนะเว้ย ตอนนี้เกมแม่งสูสีจัดยังหนึ่งเท่าอยู่นะฮะ
Lucha por
อุ้ยแล้วดูการปาดดูการปาดดอกนี้
Johan Cruyff.
โอ้ตบให้โยนครับดิ
Se mete con todo.
แล้วซัด
Cruyff, Cruyff, Johan
โอ้ ดูดิคุณผู้ชมดอกที่สองผมกดยิงธรรมดานะครับแต่แม่งก็ยังเข้าอยู่อ่ะ
Cruyff.
หลอดม่วงก็ได้ยิงธรรมดาก็ดีนะครับบอก
Con ustedes el señor fútbol, con ustedes
ตรงว่า finishing แม่ ง สูงมากนะครับน่าจะเป็นเก้าสิบเจ็ดสีเขียวเข้มป่ะผมอัพเกี่ยวกับการยิงไปเยอะจัดเอ้า
Aplaudan, aplaudan, no dejen de gritar.
แล้วแกเรเบลแม่งไวแล้วโยนครับดู
Un gol
ดูการส่ง
poner en el museo.
เสียดายแม่งแกเรเบลแม่งไม่เช็คว่าพวกส่งให้โคตร สวยแล้วอ่ะแต่แกเรเบ
Así es como se hace un contraataque perfecto.
ลแม่งเลือกที่จะไม่เช็คครับผม โอ้เสียดายว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าโดนนะโยนครับอุตส่าห์แบบ
Tailandia está arriba en el marcador por un tanto.
ยิงรับสองอุ้ยอุ้ย
Esta puede ser.
ทำอะไรพวกแล้วได้สวน
Está haciendo lo que tiene que hacer.
กดแฮตทริกอีกเกมไป
Parece que decidieron tomar la iniciativa.
สองเกมติดแล้วดูการปาด โอ้โหแม่งแกเรเบลกูชน
Así es, Rodo.
การเลเบลมึง super sub จริงไหมเนี่ยแม่งล้มแบบไม่เอาทรงเลยว่ะอุ้ยแล้วดูการปัดดูการจ่ายบอล killer pass เกลเบลแซงเอ้าแซงเฉย
Tremendo.
โอ้โหแล้วดูดิ
Saca el remate. Esa fue una gran oportunidad.
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
Si convertía, aseguraba el partido.
ประธานเป้มึงทำอะไรอ่ะ
Por favor.
อุ้ยตบให้โยน ครับก่อนอ่ะดูไว้เนี่ยดูความคม
Que viene lo vio. Atención. ¡Qué manera de desperdiciar una jugada de
เฮ้ยโยนครับนิดเดียว นายไม่อยากกดแฮตทริกเหรอ
Definitivamente fue una actuación de primer nivel.
พวกเฮ้ยกองหน้า มันเป็นไรเฮ้ย fake shot
Es un arquero fan.
ขอนี่แหละโอ้โหแม่งประตูแม่งเหนียวจัดท้ายเกมยังคงกดแฮตทริกไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมสลับโยนครับเรานะฮะ นับได้แค่สองว่ะ อุ๊ย ดอกนี้โอเคเสร็จแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่ได้สวน
Trata de alejar el peligro con el despeje.
โยนครับ
Johan Cruyff.
ยังไง โอ้โหฝ่ายตรงข้ามแม่ง tackle ดีจัด
Qué peligro ese pase, por favor.
ชิบหายละโดนสวนซะด้วย
Qué siestita se durmieron los defensores. Se salvaron de milagro, ¿eh?
โอ้กองหลังผมหอบแดกแล้วว่ะ แล้วไปโขให้เขาอีก
Creo que todavía no salen de su asombro.
ลงก่อนพวกลงก่อน เย็นผมต้องตั้งสมาธิเล่นเกมรับดีๆนะฮะ
Vio el desmarque, atención.
โอ้โหแล้วมันปาดสวยมากอุ้ยแต่ยังได้อยู่ โดนนกสี่นาที
Added minutes has been indicated. Zico, corta el pase y tranquiliza.
โยนครับนี่แหละดอกนี้แหละโยนครับพวก
Johan Cruyff.
โอ้
Señoras, señores,
อย่าโดนนะ อย่าบอกว่า
ya estamos en el tiempo adicionado. Qué bien leyó el pase.
สวย รถอย่าเพิ่งเป่าเอา
Corte providencial.
ชิบหายแล้วทำไมไม่ได้สวนวะ รถยังจะเป่าโอเค
El árbitro mira el reloj.
จบเกมไปนะคุณผู้ชม
Marca el reloj.
สุดท้ายโยนครับก็ได้เป็นเอ็ม
Es el final del partido.
วีพี
Se ha terminado.
สองเกมติดว่ะแม่งเกมแรกกดแฮตทริกเกมที่สอง
¡Qué triunfo han conseguido! ¡Enorme victoria!
เกือบจะแฮตทริกได้อยู่แล้วนะครับผมเสียดายนะ
En un partido que estaba para cualquiera.
ครับดอกนั้นแม่งไปยิง
Johan Cruyff
ตรงตัวผู้
recibiendo el premio al mejor jugador del partido, como era de esperarse.
รักษาประตูอ่ะ ก็เลยนับได้แค่สองลูกนะครับก็ไม่มีใครยิงนอกจากเขา อ่ะคุณผู้ชมมัน
Dígame, Diego,
โกงแบบ
¿qué opina del encuentro?
มากๆนะ ครับผมบอกตรง
Creo que esto fue un recordatorio de lo efectivo que puede ser atacar por el centro si uno tiene los jugadores adecuados.
ว่าแพ็คที่เมสซี่ มาเนี่ยพระเอกไม่ใช่ เมสซี่นะครับเป็นโยนครับนะคุณผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์
Ante cada avance fuerte por el medio, los defensores no sabían qué hacer.
โยนครับแน่นอนผมไป เล่นมาแม่งมัน โกงของเมสซี่ เยอะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโยนครับร่างใหม่นะคุณผู้ชมบอกตรงว่าร่างเก่าเนี่ยโหดแล้วนะครับแม่งแต่ร่างใหม่แม่งโหดกว่าบอกตรงว่าร่างใหม่ที่แบบตัวเกมแบบให้เปิดมาใหม่ๆแพ็คใหม่ๆมาเนี่ยตัวนักเตะค่าพลังสูงๆแล้วค่าพลังแม่งเวอร์แบบ
Sí, señor, estoy...
โกงมากๆนะครับร้อยเก้าร้อยสิบอะไรแบบนี้คุณผู้ชมแล้วบอกตรงว่าโยนครับร่างใหม่แม่งสุดมากสุดสไตล์กันอาผมคิสไม้แล้วนะจะเสริมเกี่ยวกับการจบสกอร์นะคุณผู้ชมแล้วก็ไปกับบอลลูกกลวยอ่ะผมก็เสริมเหมือนกัน speed ก็ดีด้วยมีความไวด้วย balance เล่นง่าย สุดๆอะแค่นั้นแหละบอกตรงว่าเปเล่เก่งแล้วนะลูนี่เก่งแล้วนะแม่งแต่โยนครับแม่งเก่งกว่าว่ะคุณผู้ชมผมเล่นมาแม่งสัมผัสได้เลยว่าเก่งกว่าสามตัวนี้สำหรับผมนะครับไส้ในแบบอาจจะแบบอาจจะใกล้ๆเคียงกันอ่ะแต่ถ้าเอาไปเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบโยนครับแล้วน่าจะเป็นชุดหลักของจีเนียสด้วยนะครับผมผมใส่ skill แบบ จัดเต็มจัดนะสำหรับโยนครับนะคุณผู้ชมประมาณนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมใครที่สุ่มได้โยนครับดีใจด้วยสุ่มได้เมสซี่ก็ดีใจด้วยนะครับผมเป็นแบบว่าเป็นนักเตะที่แบบโกงโกงทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า
Party like Chris Farley.